สรุปการซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ วันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดัชนีปิดตลาด หนึ่งพันห้าร้อยสิบจุดสี่หนึ่ง จุด ลดลง หนึ่งจุดเจ็ดแปด จุด คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบสามจุดเก้าเก้า ล้านบาท ข้อมูลตามกลุ่มนักลงทุน สถาบันในประเทศ ซื้อเพิ่ม ห้าร้อยสิบเก้าจุดสามห้า ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ ขายออก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท นักลงทุนต่างประเทศ ขายออก สามร้อยเก้าสิบแปดจุดศูนย์สาม ล้านบาท นักลงทุนทั่วไปในประเทศ ซื้อเพิ่ม ห้าสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ล้านบาท หุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด หนึ่ง Global Power Synergy GPSC ปิดราคา ยี่สิบหก บาท ลดลง หนึ่ง บาท สอง ปตท PTT ปิดราคา สามร้อยหกสิบ บาท ลดลง หนึ่ง บาท สาม ธนาคารกสิกรไทย KBANK ปิดราคา สองร้อยหก บาท ลดลง สอง บาท สี่ ทิปโก้แอดฟัน TASCO ปิดราคา สิบห้า บาท เพิ่มขึ้น สิบ สตางค์ ห้า เจริญโภคภัณฑ์อาหาร CPF ปิดราคา ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบ สตางค์ เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ สตางค์